เอ้า
เอ้าแจ้
โดมเอาไงเป็นไงมาไง
สบายดีครับผม
เออช่วงเนี้ยพี่ต้องทำงานเกี่ยวกับแบบว่า งานจิตวิทยาน่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วแบบว่าอาจารย์ให้แบบว่าหัวข้อกลุ่มมา
ชื่อกลุ่มว่าอะไรครับ
หัวกลุ่มสี่ได้เป็นกลุ่มสี่หัวข้อก็จะเป็นพัฒนาการของเด็กช่วงประถมปลาย
อ๋อ
อืม
เด็กในวันนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างครับ
เด็กๆวันนี้นะคะก็จะอยู่ในช่วงของอายุ 10-12 ขวบนะคะหรือว่า 10-12 ปีนั่นเองแล้วก็จะเป็นวัยที่แบบว่าคาบเกี่ยวกับระยะก่อนเริ่มวัยรุ่น
อ๋อซึ่งเป็นการเตรียมตัวก่อนที่เข้าวัยรุ่นนั่นเองใช่ไหมครับ
ถูกต้องก็จะมีพัฒนาการต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายอารมณ์ด้านสังคมแล้วก็ด้านสติปัญญานั่นเองน้องโดมรู้ไหมว่าในแต่ละด้านอ่ะเขามีความเปลี่ยนแปลงแบบไหนบ้าง
ก็ ไม่รู้เลยครับอยากจะรู้แล้วตอนนี้
อยากจะรู้แล้วเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะมาบอกเลยแล้วกันนะอ่ะด้านแรกเลยก็คือเป็นด้านของร่างกายนั่นเองนะคะร่างกายเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าด้านอันดับแรกเลยฟัน
ใช่
ฟันจากฟันอะไร
อ๋อ ฟันน้ำนมใช่ไหม
อ่าถูกต้องฟันน้ำนมไปเป็นฟันอะไร
อ๋อ ฟันแท้
แน่นอนที่สุดก็คือฟันน้ำนมเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นฟันแท้นั่นเองแล้วก็จะมีแบบว่า
อืม
ร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมีความว่องไวในการแบบเคลื่อนไหวมากขึ้นใช่นอกจากนั้นก็จะมีแบบว่าขนตามร่างกายต่างๆเกิดขึ้นมาในบางคน
อ๋อ อืม อืม
ใช่นี่ไงขนแบบนี้เลย
อ๋อ
ใช่พี่ก็มีเหมือนกัน <laughs> อะโอเคแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างกันนะ
แตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
แตกต่างก็คือผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่า เนี่ยเอวเขาเนี่ยจะผายสะโพกผายหน้าอกก็จะเริ่มมีแล้วแต่บางคนก็จะยังไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วก็จะเริ่มมีประจำเดือนในช่วงนี้ส่วนผู้ชายนะก็จะแบบว่าเสียงเริ่มไปละเสียงแตก
อืม อืม อ่า
เสียงจะเริ่มเป็นหนุ่มขึ้นร่างกายกำยำอ่ะไหล่กว้างใดๆใช่นั่นแหละนี่คือพัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็กช่วงวัย10
อืม อืม
ถึง 12 ปี
อืม
อ่ะต่อไปก็จะเป็นด้านของ
อารมณ์
อารมณ์อารมณ์นะก็จะเป็นประมาณว่าเขาเนี่ยไม่ดีแล้วก็ไม่ร้ายเกินไป อยู่ในช่วงแบบว่าระยะกลางๆใช่สามารถที่จะแบบว่าควบคุม สติของตัวเองได้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้สามารถที่จะยอมรับสิ่งต่างๆรอบตัวได้มากขึ้นประมาณนั้นอ่ะพี่อยากถามโดมบ้างว่าโดมคิดว่าพัฒนาการทางด้านสังคมของเด็กในวัยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อในเด็กวันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเขาจะเริ่มหาเพื่อนแล้ว
อ๋อ
ซึ่งจะเป็นเพื่อนที่ชอบในเรื่องในการแต่งตัวเหมือนกันและก็บุคลิกคล้ายๆกัน
อืม
ใน ส่วนของเด็กผู้ชายเขาจะมีความยึดมั่นในกลุ่มของเพื่อนมากกว่าของผู้หญิงแล้วเด็กในวัยนี้เนี่ยเขาจะชอบคบเพื่อนด้วยความจริงใจแล้วก็มีความเชื่อใจ
อ่าเป็นช่วงวัยหาเพื่อนนั่นเอง
ในกลุ่มเพื่อนนั่นเอง วัยหาเพื่อน
นึกถึงวัยตอนเด็กๆไหมตอนประถมตอนอยู่ป .4 ป .5 ป .6 อ่ะ
ใช่เรา
ช่วงนั้นแบบติดเพื่อนมากเลยใช่ไหมแบบไปนอนบ้านเพื่อนใดๆเออ
ติดเพื่อนมากอยู่กับเพื่อนตลอด ใช่
แล้วยังไงต่อแล้วด้านอีกด้านหนึ่งอ่ะด้านสติปัญญาเป็นยังไงบ้างรู้ปะ
รู้ครับสติปัญญาของเด็กในวัยนี้เนี่ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะบอกพี่ได้บอกพี่เลยบอกพี่เลย
เขาจะมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะที่ดีขึ้น
อ๋อ
มีการใช้เหตุผลมากขึ้นแล้วก็ใช้อารมณ์น้อยลง
โอ้สอดคล้องกับทางด้านอารมณ์เลยสิที่เขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้เหมือนกันอ่าแล้วอย่างนี้
ใช่เลยครับ
ที่จะเอาไปจัดการเรียนการสอนยังไงอะ
ง่ายๆเลยครับเราจะมีเกมหนึ่งที่เรียกว่าเกม Tic Tac Toe ใช่
ทิกแท็ก อ๋อ ทิกแท็กโทเหมือนพี่เคยได้ยินแต่ว่าพี่ยังงงๆอยู่มันเล่นยังไงอะ
เล่นไม่ยากนะครับซึ่ง
อ๋อ
การเล่น Tic Tac Toe เนี่ยจะแบ่งเป็น2ทีมทีมไหนที่สามารถวางผ้าสามผืนเรียงกันแนวตรงหรือว่าแนวทะแยงได้ก่อนทีมนั้นจะชนะไป
อ๋อ คล้ายๆกับเกม XO ปะ
ใช่เลยครับ
โอ้พี่เคยเล่นสนุกมากเลยแต่พี่คิดว่ามันก็คงไม่ยากเกินไปสำหรับเด็กๆใช่ปะ
ไม่ยากครับเรามีการสาธิตให้ดูด้วย
อ๋อ
นั่นเอง
แล้วยังไงต่อแล้วทีนี้แล้วคิดว่ามันมีประโยชน์ยังไงกับทางแบบว่าการพัฒนาทางด้านร่างกายอารมณ์หรือสติปัญญาสังคมเด็กเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง
มีครบทั้งสี่ด้านเลยครับ
จริงเหรออะเป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
ใช่ ในด้านของร่างกายก่อนเลยคือเด็กเขาจะได้เคลื่อนที่ในการวิ่งไปวางผ้าซึ่ง
อ่า อ๋อ
กิจกรรมนี้สามารถสร้างเสริมให้เขามีพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อและก็ความคล่องแคล่ว
อ่าก็คือต้องรีบวิ่งเพื่อที่จะไปวางผ้านั่นเองใช่ไหม่
ในการ เคลื่อนไหว ใช
อ่าแล้วด้านอารมณ์ล่ะ
ด้านอารมณ์เขาก็มีการควบคุมอารมณ์เวลาที่เขาแพ้เขาก็จะยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็
อืม
ไม่ใช้อารมณ์ของตัวเองโวยวายหาเพื่อน
ก็คือสามารถที่จะยอมรับได้ว่าเออเนี่ยแพ้ชนะรู้จักรู้จะแพ้รู้จักชนะแล้วก็รู้จักอภัยใช่ไหม
แพ้ อภัยให้เพื่อนได้
อ่ะแล้วยังไงต่อแล้วทางด้านอารมณ์ได้ไปแล้วสติปัญญาล่ะทีนี้
สติปัญญาเขาก็จะรู้จักการคิดว่าเราจะเล่นยังไงดีให้รู้สึกว่าเออเราจะชนะทีมตรงข้าม
อืมเขาจะต้องแบบว่าไปวางแล้วก็ต้องคำนวณใช่ไหมว่าฉันจะต้องวางตรงนี้นะฉันถึงจะชนะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วทางด้านสุดท้ายล่ะ
สุดท้ายทางด้านสังคมเขาก็จะ ได้เล่นเป็นทีมกับเพื่อนมีความ
อ่า
สามัคคีในกลุ่มเพื่อน
มีความสามารถที่ดีในกลุ่มเพื่อนแล้วก็สามารถที่จะมีเพื่อนใดๆ
ใช่ ใช่
อ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยววันได้แล้วแหละได้งานแล้วแหละทีนี้ก็ว่าจะเดี๋ยวพี่จะเอา Tic Tac Toe นะไปสอนเด็กๆนะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆโอเคอ๋อมีตัวอย่างให้พี่ดูไหม
ได้ครับ มีครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันเลยไหม
โอเคไปเลยค่ะไปดูตัวอย่างกัน กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้